ฝ้าในวัยทองเกิดจากสาเหตุอะไร และจะดูแลยังไงให้ฝ้าจาง วันนี้จะพูดถึงฝ้าวัยทองนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับเรื่องวันนี้ต้องบอกว่าใกล้ตัวเกดมากๆเลย วัยทองคือวัยใกล้หมดประจำเดือน และอย่างวัยเกดนะคะ 49 แล้วใกล้ๆจะ 50 ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอายุก็บ่งบอกกันยากนะว่าจะหมดเมื่อไหร่หมดประจำเดือนเนี่ยจะเข้าวัยทองบางคน 40 ต้น 40 กลาง 40 ปลาย 50 กว่าก็มีค่ะ ทีนี้มันส่งผลยังไงทำไมเราถึงเรียกว่าฝ้าวัยทอง ฝ้าที่มากับฮอร์โมนนะฝ้าวัยทองเพราะช่วงที่เราเนี่ยกำลังจะหมดประจำเดือนฮอร์โมนเพศหญิงของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงลดลงค่ะและส่งผลทำให้เกิดปัญหาผิวดังต่อไปนี้ ต้องเตรียมตัวแล้วนะใครที่ใกล้วัยทองเตรียมรับมือเลยปัญหาผิวแรกเลยนั่นก็คือผิวเราจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วผิวเราจะบาง ทีนี้ก็จะทำให้เวลาใช้สิ่งที่รุนแรง ขัดกัดลอกต่างๆแพ้ง่ายเลยต้องระวังนะคะไม่ใช่เอาผิวเราไปเป็นสนามทดลองอีกแล้วทดลองของใหม่ทดลองของแรงๆเราผิวเราจะไม่เหมือนช่วงวัยรุ่นที่ฟื้นตัวเร็วแต่ผิวช่วงวัยทองฟื้นตัวยากมากค่ะหน้าพังแล้วพังเลยนะคะ 2. ผิวจะถูกทำลายด้วยแสงแดดแสง UV ง่ายมากๆจะไม่ทนแดดเหมือนตอนช่วงเราสาวๆสังเกตไหมช่วงสาวๆเนี่ยจะไปเล่นน้ำกลางทะเลไปเที่ยวไปตากแดดเล่นกีฬากลางแจ้งผิวเราอย่างมากก็แค่คล้ำๆเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในบ้านหรือว่าไปเรียนตามปกติก็กลับมาขาวใสได้ แต่ ช่วงวัยทองไปตากแดดลุยแดดแบบนั้นไม่ทนแดดแล้วนะคะผิวเราจะคล้ำเร็วมากๆเลยค่ะ 3. สิ่งที่เกิดต่อมาคือจะมีฝ้ากระจุดด่างดำแบบง่ายมากขึ้นเร็วมากเพราะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอย่างที่เกดบอกว่าพอฮอร์โมนเพศหญิงมันลดลง ทีนี้ความสดใส ผิวที่แข็งแรงมันหายไปละ เกราะคุ้มกันไม่มีอีก ผิวเนี่ยไวต่อแสงแล้วเนาะถูกทำร้ายด้วย UV ได้ง่ายฝ้ากระจุดด่างดำเลยมาเยือนแบบเต็มไปหมดเลยค่ะทีนี้เนี่ยมันจะมาในช่วงวัยนี้เลย 4 นะคะผิวแห้งกร้านสังเกตไหมจะขาดความชุ่มชื้นแล้วผิวหน้าจะเริ่มแห้ง ทีนี้เราจะต้องทำยังไงเติมน้ำให้ผิวต้องเติมน้ำตั้งแต่ข้างในดื่มน้ำให้เพียงพอใครที่ไม่ค่อยดื่มน้ำสาวๆอาจจะไม่เห็นผลบอกก็ฉันไม่ค่อยดื่มน้ำยังไม่เห็นเป็นไรเลยแต่พอเข้าวัยทองดื่มน้ำน้อยผิวแห้งผิวสากแล้วก็ลอกเป็นขุยได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยจับไปเนี่ยสากมือเลยทาครีมทาแป้งไม่ค่อยติดหน้าแล้วนะคะปัญหาผิวถัดมาคือ สิว ไม่น่าเชื่อเนอะ วัยทองแล้วยังจะมีสิวอีกก็เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงของเราลดลงในขณะที่ฮอร์โมนเพศชายยังเท่าเดิมฮอร์โมนเพศชายนี่แหละจะทำให้ผิวของเราเนี่ยอุดตันง่าย ข้างในจะมีความมันได้ง่ายแล้วก็อุดตันง่ายส่งผลให้สิ่งสกปรกเนี่ยไปอุดตันเกิดสิวอุดตันได้ ใครเนี่ยที่สาวๆไม่ค่อยเป็นสิวมันจะมีสิวในช่วงวัยทองได้เช่นกันค่ะและสุดท้ายปัญหาผิวสุดท้ายคือริ้วรอยความเหี่ยวย่นมาแล้วนะคะในช่วงนี้เพราะว่าความกระชับความยืดหยุ่นของผิวคอลลาเจนหายไปเยอะมากๆเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือมันเยอะจริงๆไม่เหมือนสาวๆละมันถูกทำลายไปในช่วงที่ เราใช้ชีวิตมาเนาะอายุเพิ่มมากขึ้นคอลลาเจนก็จะลดลงแต่ละปีเนี่ย มากขึ้น ทีนี้ทำยังไงเห็นแล้วไหมคะว่าฝ้าวัยทองมาด้วยแบบนี้เองปัญหาผิวมันก็เลยส่งผลให้เกิดฝ้าด้วยรวมถึงฮอร์โมนในตัวเราด้วยสิ่งที่เราจะต้องดูแลนะคะตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลยเพราะวัยทองไม่เหมือนวัยไหนต้อง take care มากๆเห็นไหมว่าผิวเราจะแพ้ง่ายบางด้วยไวต่อแสงด้วยดังนั้นเลี่ยงแสงแดดจัด ไม่ไปลุยกลางแจ้งแบบเด็กๆอีกแล้วนะ แล้วต้องทาครีมกันแดดทุกวันค่ะไม่ว่าวันฝนตกแดดออกวันที่อยู่ในร่มหรือกลางแจ้ง แสงจากจอมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์วัยนี้บางทีเราก็เล่นเนาะดู YouTube ดูซีรีส์นู่นนั่นนี่ ต้องระวังแล้ว สาวๆอาจจะดูได้หลายชั่วโมงไม่เห็นเป็นไรแต่ช่วงวัยทองนี่ล่ะฝ้ากระพรึบพลับเลยถ้าเราไปจ้องมือถือแบบนานๆหลายชั่วโมงแบบนั้นไม่ได้แค่ฝ้านะตาก็จะเสียด้วยค่ะ ถัดมาอีกต้องทำยังไงดื่มน้ำให้เยอะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอาบน้ำไม่อาบน้ำร้อนเกินไปเพราะว่าจะชะเอาความชุ่มชื้นออกไปหมด สิ่งที่จะต้องดูแลอีก จิตใจค่ะความเครียดต้องไม่มีช่วงวัยทองถ้าใครเครียดง่ายหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียต้องพยายามหาสิ่งที่ผ่อนคลายให้ได้นะคะถ้าเราผ่อนคลายไม่ได้ทุกอย่างเก็บไว้หมดทุกอย่างสะสมไว้แล้วกลายเป็นความทุกข์ความเครียดยิ่งแก่เร็วฝ้ายิ่งขึ้นไวทุกอย่างรุมเร้าไวสุขภาพด้วยเพราะว่าช่วงวัยทองเนี่ยทุกอย่างถดถอยหมดละทั้งเรื่องแคลเซียมทั้งเรื่องกระดูกพรุนทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายเบาหวานความดันหัวใจจะมาเป็นเซตเลยนะคะดังนั้นถ้าเราดูแลได้ตั้งแต่ภายในด้วยสุขภาพเรา ไม่ให้อะไรมาต้องเรียกว่าก้ำกลายเราได้ ความเครียดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเราเครียด เรื่องโรคมันจะเยือนเราง่าย ถ้าเราเริ่มที่ตรงนี้ไม่เครียดก่อนและดูแลด้วยการออกกำลังกายให้ดีกินของดีที่มีสุขภาพดีนะคะมีประโยชน์ไม่ต้องแพงก็ได้แต่ว่าต้องเลือกของที่มีประโยชน์ต่อตัวเรา และ ดูแลเรื่องของบริหารจัดการอารมณ์ให้ดีที่สุด รวมไปถึงผิวเราเนี่ยก็แค่บำรุง ลดเม็ดสีเมลานิน ทากันแดด ล้างหน้าให้สะอาด เลี่ยงแสงแดดจัด ก็จะทำให้ฝ้าวัยทองลดลงได้ ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ อาจจะไม่ใช่ฝ้าวัยทองยังวัยรุ่นอยู่ แต่เป็นฝ้าละ หรือดูแลฝ้ามานานเป็นฝ้าลึกฝ้าถาวร วันนี้แนะนำเลย ชุดดูแลฝ้าจาก KETHY 3 ชิ้น 3 ขั้นตอน ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตอบโจทย์มากๆ ลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น และยังช่วยลดริ้วรอยด้วยไฮยาลูรอน Wrinkle Fill ตัวนี้จะเพิ่มความกระชับเติมคอลลาเจน และลดอาการแพ้สารคนที่ผิวไม่ค่อยแข็งแรง ต้องการฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ตัวนี้จะมีอะลาโทอิน วิตามิน B3 B5 เติมความชุ่มชื้น และลดอาการแสบแดงเวลาออกแดดด้วยค่ะ โดยเซรั่มใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดดเกตแนะนำตัวนี้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกวัยรุ่นใช้ได้จนไปถึงวัยทองเลย เพราะตัวนี้ ใหญ่บึ้มเลยนะ100 กรัม เราทา2ข้อนิ้วชี้ยังใช้ได้เป็นเดือน ทาได้ทั้งหน้าและตัว เราต้องระวังเพราะกระเนี่ยบางทีไม่ได้ขึ้นแค่หน้า ขึ้นคอขึ้นแขนได้ด้วยนะคะ เราทาให้หมดเลย มีทั้ง ในเรื่องของแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง ป้องกันได้ทั้ง UVA UVB และแสงสีฟ้า ทาแล้วออร่ากระจ่างใสเข้าได้ทุกสีผิวค่ะแนะนำเลยนะคะสำหรับการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึง ไม่มีสารซัลเฟตด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ปรุงจากสมุนไพรล้วนๆมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยค่ะ และช่วงนี้โปรวันแม่นะคะ แถมฟรีรับฟรีทันทีสบู่กุหลาบสวยหวานแบบนี้ทุกออเดอร์ค่ะด่วนนะคะของมีจำนวนจำกัดและโปรแบบนี้มีจำนวนจำกัดค่ะรีบหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ